สวัสดีครับพบกับรายการมุกดาวาไรตี้ครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะที่ในวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับที่นี่นะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้หน้าร้อนแบบนี้นะครับลองหาสถานที่ที่พักผ่อนคลายเครียดรวมถึงชมสัตว์น่ารักน่ารักที่นี่กันนะครับตลอดวันนี้ครับผม ครับผมและเมื่อเรามาถึงที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับผมอันดับแรกเลยเราต้องมีการชำระค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าเข้าชมนั่นเองครับผมโดยมาตรงนี้นะครับเป็นจุดจำหน่ายบัตรนะครับผมผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับรวมถึงนักศึกษานะถ้าสมมุติว่ามีบัตรนักศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็เด็กสูงหนึ่งร้อย สูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถึงจะคิดยี่สิบบาทนะครับนอกเหนือจากนั้นในส่วนของบุคคลที่เป็นข้าราชการเนี่ยก็จะเหลือห้าสิบบาทนะครับวันนี้ผู้ใหญ่มาสามท่านข้าราชการหนึ่งคน นะพร้อมกับค่าจอดรถอีก ห้าสิบบาทนะสามร้อยก็ดีนะครับ นี่ตั๋ว บัตรแล้ว วันนี้แจกฟรีครับ ไปเข้าไปชมข้างในกันครับ ครับทางด้านหลังผมนะครับก็เป็น สัตว์ที่ชื่อว่าเจ้าเมียแคทนะครับผมเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับมีขนาดเล็กๆนะก็จะอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกพังพรนะครับผมลักษณะของมันเนี่ยก็จะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆชอบวิ่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับชะเง้อมองนู่นนี่นั่นนะซนทีเดียวครับผม บริเวณนี้นะครับก็เป็นโซนที่เรียกได้ว่าเป็น mini zoo นะครับเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กนะครับก็คือมีการนำสัตว์แต่ละชนิดแต่ละประเภทนะครับมาไว้เป็นตัวอย่างนะ เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวก่อนนะครับเป็นการเบื้องต้นนะส่วนข้างหลังนี้นะ ม้าลายครับผมแล้วก็มีเต่าเหลืองด้วยอยู่ข้างหน้านี้ จะข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นครับ มาลายชื่อข้าวปุ้นนะครับ อยากออกไปแล้ว <laughs> อยากออก คอติดนี่ช่วยไม่ได้เลยนะเนี่ย
จิงโจ้อยู่ไหน จิงโจ้โน่นโน่นโน่นจิงโจ้
ข้างหลังครับจิงโจ้ครับกำลังนอนพักกลางวันเลยครับ หลับสบายเลยนะ จากที่เราชมในส่วนของมินิซูนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะครับตอนนี้ก็จะเดินไปที่ จุด นะที่เราจะไปขึ้นรถนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศของสวนสัตว์แห่งนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าที่นี่มีพื้นที่เนี่ยที่กว้างมากเลยทีเดียวถ้าเราจะเดินไปทุกซอกทุกมุมนะ ไปชมสัตว์ต่างๆเนี่ยคงจะไม่ไหวแน่นอนครับคุณผู้ชมก็เช่นกันครับผมถ้ามาถึงที่นี่นะก็ต้อง ชม ให้ทั่วถึงนะครับแต่อันดับแรกเลยไปขึ้นรถกันก่อนดีกว่า ครับผมตอนนี้ทุกคนก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะนั่งรถนะไปชม ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีแห่งนี้นะครับซึ่งสัตว์ที่อยู่ข้างในก็จะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ๆนะไปดูกันแต่ละจุดจะมีอะไรบ้างนะครับ
นะครับ ข้ามสะพานนะครับ เข้าสู่โซนแสดงครับ ไปครับ อ่าเราเข้าสู่โซนแสดงสัตว์ ครับหายากจริงๆครับ
มองไม่เห็นเลย ไหนไหนไหน
อ่านะครับ อ่าที่กำลังกินหญ้านะครับ หันก้นให้เรานะครับ นี่คือละมั่งพันธุ์พม่านะครับ เนื้อทรายจะมีสีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนละมั่งจะมีขนขนสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เป็นสายพันธุ์พม่านะครับ ขึ้นนะครับ อ่าเขาของเขาก็มีกิ่งอยู่ประมาณสามกิ่งนะครับใต้อ่าภายใต้เขาที่หุ้มหนังอยู่นั่นนะครับ จะมีเขาที่ใหญ่ ธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีการงอกขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นเรียกว่าการผลัดเขานะครับ อ่าและทางซ้ายมือขวามือข้างหน้าเรานะครับ จะอยู่ อ่าจะเป็นฝูงละมั่งนะครับ ละมั่งนี่จะมีชื่อเรียกสองอย่างนะครับ ละองละมั่งนะครับ ละองนี่ใช้เรียกตัวผู้นะครับ ละมั่งนี่ใช้เรียกตัวเมียนะครับ อ่าสังเกตดีๆนะครับ เขาจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆม้านะครับ หรือเรียกว่ากวางม้านั่นเองนะครับ หางของเขาจะเป็นปุ้มสั้นๆนะครับ เหมือนม้านะครับ และอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นกวาง ตัวเล็กที่สุดนะครับ นั่นคือเก้งนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งซ้ายมือขวามือนะครับ นะครับ อ่าภาษาบ้านเราเอิ่นฟางครับ ปล่อยฟางครับ เขาของเขาจะติดตัวไปตลอดชีวิตหักแล้วหักเลยครับ ไม่มีการเกิดใหม่นะครับ เหมือนกวางทั่วไปนะครับ อ่า สังเกตนะครับ เวลาเขามองหน้าเหมือนคนหาเรื่องนะครับ ชอบมองแงนๆนะครับ เอาบ่เอาบ่นะครับ อ่ามีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียนะครับ
นี่นี่ดูกวาง
อ่านั่นนะครับ เขาของเขากำลังงอกขึ้นมาใหม่นะครับ สังเกตนะครับ ตัวเขายาวๆนะครับ มีความสวยงามมาก อ่าสังเกตนะครับ
เพื่อนมันเหรอ ทำไมมันไม่ร้องร้องเรียกเพื่อน
ไม่มันเดิน ไปเลย
วิ่งไปไหนอ่ะ
วิ่งไปเร็ว
อ่ามีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ครับ อ่าและสังเกตนะครับ ต้นไม้ของเรานะครับ ก็จะมีไม้ยูคาลิปตัสล้อมรอบไว้นะครับ เพราะจะมีกวางบางชนิดนะครับ มาแทะกินเปลือกไม้ อ่าเราก็ออกจากโซนแสดงนะครับอีกประมาณสามร้อยเมตรครับ อ่า
จากโซนที่เป็นในส่วนของกวางนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไป ในโซนที่เป็นสัตว์พวกนักล่านะ
เห็นยังไม่ถึงที่มันอยู่หรอก ต้องขับไปนั้น
เส้นทางเราจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ จะเป็นถนนดินแดงนะครับ จะไม่มีการเทคอนกรีตหรือลาดยางนะครับ จะทำเป็นถนนดินแดงอย่างนี้นะครับ เพื่อคงความเป็นธรรมชาติคู่กับผืนป่าไว้นะครับ และก็จะไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาวิ่งนะครับ จะวิ่งได้เฉพาะรถแทมอย่างนี้นะครับ แล้วก็รถกอล์ฟนะครับ เพราะใช้ก๊าซธรรมชาตินะครับ ครับ วันนี้อากาศดีนะครับ เสือไม่ หลบร้อนครับ ทุกทีเขาจะอยู่ในแต่ในถ้ำนะครับ แต่นอนอยู่ตรงโขดหิน
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ครับ
ดูอยู่นั่ง เออนั่นไงนั่นไง เออนั่งมองอยู่นะ ค่ะอุ้ยโอ้มันสองตัวข้างบนน่ะ
อ่านอนอยู่ตรงโขดหินสองตัวนะครับ ตัวผู้จะทำหน้าที่เป็นจ่าฝูงคอยดูแลลูกครับ อ่าแต่สิงโตตัวผู้นี่สบายมากครับ ตัวเมียล่าเหยื่อมาแล้ว ตัวผู้กินก่อนนะครับ ตัวเมียกินทีหลังนะครับ อ่าสิงโตมีเวลาในการนอนพักผ่อนนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงในแต่ละวันนะครับ อ่า จะออกล่าเหยื่อต่อเมื่อเขาหิวเท่านั้นนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ
ไม่ได้หักลาย
อ่าทำไมสีของเขาถึงผิดแปลกจากเสือทั่วไปนะครับ ก็เกิดการผิดปกติทางยีนนะครับ
ตกน้ำว่ายน้ำไม่เป็นเลยไหน
อ่าทำให้ผลิต เม็ดสีน้อยนะครับทำให้เกิดเป็นสภาวะ
ตายเลยแหละ
ไม่ใช่สภาวะขาวนะครับ อ่า แต่ชื่อเรียกเขา อ่าเสือโคร่งขาวนะครับ
ใช่มันก็อยู่ในในถ้ำ
แต่เป็นสภาวะด่างนะครับ อ่า ปลายจมูกจะเป็นสีชมพูนะครับ ในดวงตาเขาจะเป็นสีฟ้านะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเสือโคร่งขาวเพศเมียนะครับ เรียกมีชื่อเรียกเขาเหมือนกันนะครับ ว่าน้องวาเลนไทน์ครับ อ่า เพราะเขาเกิดในวันวาเลนไทน์พอดีนะครับ ในโซนแสดงนี้มีเสือโคร่งขาวสองตัวนะครับ
กินเลย
อ่า เสือชนิดนี้นะครับ ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ มีถิ่นกำเนิดใน จะมีตัวผู้สองตัวครับ ตัวเมียสองตัวนะครับ ก็จะมีชื่อเรียกเขานะครับ ขวัญข้าวกอไผ่กอหญ้านะครับ
ขวัญข้าวชื่อขวัญข้าว
อ่า ตัวผู้ชื่อขวัญกับข้าวนะครับ ตัวไผ่อ่า ตัวเมียชื่อกอไผ่กับกอหญ้านะครับ
สิงโตอยู่ไหนไหนสิงโตไหนแพมแพม
อันนี้นะครับสิงโตขาวนะครับ
น้องแพมขึ้นมา
อ่าทำไมแตกต่างจากสิงโตทั่วไปกันแตกต่างกันที่สีนะครับ
ดูนี่นะ
เกิดเป็นสภาวะเดียวกับเสือโคร่งขาวนะครับ เป็นแบบเดียวกันนะครับ อ่าส่วนใหญ่พบสิงโตขาวได้นะครับ แถวอุทยานแห่งชาติครูเกอร์นะครับ แถวในประเทศแอฟริกาใต้แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่อื่นเขาเอาจาก ประเทศแอฟริกาใต้ไปเพาะพันธุ์เอานะครับ น้ำนะครับ เพราะเขามาอ่าเสือโคร่ง
นี่นะครับเป็นเสือโคร่งไซบีเรียนะครับ
ไซบีเรียนะครับ มีถิ่นกำเนิดในประเทศรัสเซียตอนเหนือนะครับ
ชื่อว่าเจ้าแท็กเกอร์นะครับ
และพบได้แถว
วันนี้ก็ออกมานอนข้างนอกเลยนะครับ
ไซบีเรียนะครับเกาหลีเหนือนะครับ เป็นมาจาก ประเทศที่มีฤดูหนาวยาวนานนะครับ แล้วก็มีหิมะปกคลุมนะครับ เป็นเสือเมืองหนาวครับ แต่มาอยู่ในเมืองร้อนนะครับ อ่าถ้าเป็นวันที่มีแดดมากๆนะครับ เราก็จะเปิดน้ำให้เขาตลอดเวลานะครับ
นู่นนู่นลุกแล้วโอ้โหลุก
เช้ามันก็
ตัวเบลอเลยดูเนี่ย
ครับ สังเกตนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ อายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ ยังโตไม่เต็มที่นะครับ น้ำหนักเจ้าไทเกอร์นี่อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิโลกรัมนะครับ สองร้อย กว่าๆนะครับ ถ้าเขาโตเต็มที่น้ำหนักเขาได้ สามร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะครับ เคยพบตัวใหญ่สุดประมาณ สิบสาม ฟุตนะครับ
ครับนี่ก็เป็นโซนเสือนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เจ้าแท็กเกอร์กำลังนอนเลย
อ่าถ้าเขาตื่นมานะครับ เขาก็จะไม่ไปไหนหรอกครับ
นะ
เขาก็จะเดินอยู่ตรงนี้นะครับ นกกระจอกเทศของเราก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับ นกกระจอกเทศเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีปีกเหมือนนกทั่วไปนะครับ แต่ไม่สามารถบินได้นะครับ แต่เขามีขาคู่หนึ่งที่แข็งแรงนะครับ สามารถ วิ่งได้ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
กลับมาอีกรอบครับจิงโจ้ตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นจิงโจ้กระโดดหรือไม่นะครับ ลองดู
โจ้เรียกดิ โจ้ เขาคาน เขาคานเห็นไหมเอ้ยกระโดดกระโดดด้วยกระโดดด้วย
ที่เอาไปเลี้ยงอยู่บ้าน
นั่นนะ
ขนาดแค่ตั้งชื่อยังห้าหมื่นเลยแล้วจะเอาไปเลี้ยงเท่าไหร่
<laughs> กัดสิ ดูดิ
นี่ครับสิงโตสองตัวครับเพิ่งคลอดใหม่ๆเลยนะครับผมทางเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับก็ได้นำมา ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้มาสัมผัสกันถึงที่นี่เลยนะ สองตัวน้อยนะครับแต่ว่ายังไม่มีชื่อนะครับก็ ทางที่สวนสัตว์นะครับก็ให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้ร่วมสนุกกันนะครับโดยการตั้งชื่อ เจ้าสิงโตสองตัวนี้นะครับเพื่อชิงเงินรางวัลด้วยนะ
อุ้มหนึ่งร้อยค่ะ ให้อุ้มแต่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
น้องมานี่ลูก ตาที่มันกัดได้ไหม เมียวเมียว
น้องมานี่ลูก
เสือเว้ย ผมอยากจับบ้าง
เอานั่งถอยไปเดี๋ยว
ไม่ได้พอเลยใส่เมียใช่
เรื่องคนหน่อยคนหน่อย ดูตัวนู้นดูตัว
ครับและในช่วงตลอดเดือนเมษายนนี้นะครับที่ทางสวนสัตว์อุบลแห่งนี้นะครับก็ได้เปิดการประกวด ภาพถ่ายนะครับจากคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่มาเที่ยวที่สวนสัตว์ที่อุบลแห่งนี้นะครับโดยชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทเลยนะครับสามารถติดตามรายละเอียดแล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อะเมซิ่ง อุบลซูนะครับซึ่งคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความรักและก็ชื่นชอบในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับก็สามารถที่จะส่งภาพเข้ามาชิงเงินรางวัลดังกล่าวได้ครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวของสวนสัตว์อุบลราชธานีแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณผู้ชมครับจะพาครอบครัวพาเพื่อนเพื่อนหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับมาพักผ่อนได้ครับในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับผมถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ว่าที่นี่ยังคงมีความร่มรื่นของต้นไม้นานาพันธุ์นะครับรวมถึงสัตว์ป่าที่น่ารักที่มีการชมแบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมมาแวะชมกันได้นะครับที่นี่ครับสวนสัตว์อุบลราชธานีครับผมและพบกับมุกดาวาไรตี้ได้ใหม่นะครับในทุกวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำนะครับผมรีลันวันอาทิตย์วันอังคารและวันพฤหัสบดีรวมถึงสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube แล้วก็ทางเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิช ดอท เน็ต นะครับและช่องทางอื่นๆนะครับที่ปรากฏทางหน้าจอสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ